เด็กลงไป 30 ปี หนุ่มบอย ปกรณ์ไถหัวเกรียน หล่อจนต้องร้องว้าวเลยค่ะ ฮือฮาไอจีแตกจริงๆ เมื่อพระเอกสุดเกรียน อย่างบอย ปกรณ์ขอตัดผมเกรียนจริงๆ อวดภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า รับบทเด็กประถม เล่นเอาความหล่อถูกอกถูกใจเพื่อนๆและแฟนๆกันยกใหญ่ค่ะ ก็เด็กลงไปสัก30 ปีเลย หน้าใสขึ้นอีก 10 เท่า ลุคนี้หล่อละลายเต็มๆไปเลยค่ะ ลองมาดูว่าความหล่อจะได้ 10 เต็ม 10 ไหม ชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ